สวัสดีครับผมพี่ศรีภาคครับโอเคเราก็อยู่ข้างๆนะครับพี่แอ๊ะนะฮะอัฐานายเรือนะครับถ้าคนอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ต
สวัสดีครับ ครับ ครับ อัฐา <chuckles>
จะรู้จักกันดี
ฮะฮะ
นะครับโอเคก็พี่แอ๊ะจะเป็นคนที่ขับรถ test car
ฮะที่ตามสนามแข่งของรายการที่พัทยานะครับ <chuckles> ครับ
safety car ครับ โอเคแต่ก่อนอื่นจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าอย่างรถไอ้เจ้าคันนี้คือเป็น Corolla TE71 เนี่ยเขาเรียกว่าสมัยก่อนเลย
ครับ
Liftback
Liftback ครับ
นะครับ
มันตั้งแต่ผมอยู่ม.3นะตอนนี้แล้วก็ประมาณ40ปีแล้วตั้งแต่ผมออกป้ายแดงตอนนั้นมันอยู่ม.3พอดียุคนั้นก็ป้ายแดงออกมาก็ ประมาณผมจำราคาไม่ได้นะว่าตอนนั้นเท่าไหร่ประมาณ200,000กว่าบาทมั้งนะฮะ200,000 กว่าบาทครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้นก็ถือว่าไม่ถูกนะ
ฮะแล้วก็ ไม่ถูก
ไม่ถูก
ก็แต่ก็ตอนนั้นคือตอนนั้นอ่ะมันยุคที่เริ่มของเดอะพาเลซนะที่แข่งตอนนั้นไม่พาเลซเลยพวก8เลนนะที่เขาแข่งรถกันเนี่ยที่เราจะเห็น DX กับ Liftback เนี่ยเป็นร้อยเลยนะครับแต่งกันเป็นร้อยคันนะจอดกันเรียงกันเลย
โอ้ย
จอด
มันเหมือนกับเป็นรถที่แบบ
ฮิตกันวัยรุ่นแล้วก็และ
วัยรุ่นต้องสัมผัส
DX เนี่ยจะเป็นรถแรลลี่เยอะนะครับแล้วก็ไปแข่งแรลลี่กันเนี่ยใส่ 4AG อะไรกันเนี่ยเยอะแล้วก็
ครับ
Liftback นี่ส่วนมากเป็นทำทางเรียบไม่ค่อยเห็นแรลลี่นะแต่ว่า
อ๋อ
ไม่โอ้โหวัยรุ่น2รุ่นเนี่ยทั้ง DX ทั้ง TE71 เนี่ยฮิตมากสมัยก่อนนะเป็นร้อยเลยนะครับไม่รู้หายตอนหลังหายหมดเลยไม่รู้ไปไหนหมดนะ
ที่เขาเรียก น่าจะบุบสลายไปตามกาลเวลาบางคนเขาก็เรียกว่าโกพาเลส
ครับครับ <chuckles> ครับ
คือคันนี้ต้องเท้าความนิดนึงว่าผมเห็นแล้วผมนึกถึงเพื่อนพ่อนะครับเพื่อนพ่อเนี่ย
ครับ ฮะ
เขาจะมีฉายาในวงการว่าแปะซ่า
อ่า <chuckles>
ทำรถที่ป๋าลังเจสิริยนต์วาง 3TG Turbo นะครับถ้าเป็นคนยุคนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นเรียกว่า เป็นมนุษย์เซียงกงจริงอ่ะต้องรู้จักแปะซ่า
ฮะ ครับ
นะครับก็เป็นรุ่นนี้สีนี้ด้วย
ผมเคยเห็นในรูปแต่ว่าไม่เห็นคันจริงเห็น
ครับ
คนในตำนานเยอะมากอยู่ในตำนานจริงนะครับคนนั้น
ครับ ใช่ครับก็
ได้คนเล่ากันถึงเยอะ
ใช่ครับก็เป็นจริงๆแล้วเป็นเพื่อนสนิทพ่อผมนั่งบ่อยๆรถคันนั้นแปะซ่าเนี่ยซ่าจริงๆน่ากลัว
ครับ ครับ ครับ
นะครับแกเป็นคนที่ขับรถโหดมาก
ฮะ <chuckles>
โอเคครับย้อนมาถึงคันนี้นะฮะคือดั้งเดิมเนี่ยรถคันนี้เป็นรถที่พี่ตุ้ยยูนิตี้
ครับ
ซื้อมาทำระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เหมือนกับพี่แอฟรับช่วงต่อ
ครับ
พี่แอฟรับช่วงต่อพี่แอฟทำอะไรบ้าง
ก็เครื่องเนี่ยเครื่องเดิมเครื่องเป็น 3S คือเขาเปลี่ยนมาแล้วเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาเป็น 3S นะครับผมก็เปลี่ยนแค่ ทีแรกเป็นเกียร์ออโต้4 speed นะแต่ว่าเกียร์ออโต้มันอาจจะเฉยๆหน่อยที่มันการทำงานมันไม่เร็วนะแล้วก็ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดา5
อ๋อ มัน
speed นะครับแล้วก็ได้เฟืองท้ายเป็น
ครับ
4.3 นะครับเฟืองท้าย 4.3 อาจจะจัดนิดนึงนะครับ
อันนี้แหละที่เด็ดเลยครับถ้ารุ่นนี้ใส่เฟืองท้าย
ครับ ฮะ ฮะ
4.3 ถ้าเป็น 4AG
ครับ
อะไรพวกนี้จะพอดีมาก 4AG อาจจะใส่ได้ถึง 4.5 แต่ว่าถ้าเป็น
ครับ ครับ
3TG เนี่ยรถแปะซ่าใส่ 4.3 เนี่ยไปไม่เป็นเลยพี่แอะ
โอ้โหเร็ววิ่งเมื่อเช้าวิ่งเนี่ยคือเราเครื่องเราเดิมเลยนะตี header ยังไม่ตีเลยแต่ว่าอาศัยที่เฟืองท้ายเราดีเราก็จัดแล้วก็มี
ครับ
limited ด้วยโอ้โหการเข้าโค้งนี่แบบผมก็ตอนช่วงเข้าโค้งก็คือผมว่าไปได้ดีมากนะครับทั้งที่เครื่องเราทุกคนก็นึกว่าเครื่องโมแต่ว่าไปลึกๆได้ขนาดนั้นเพราะว่าผมยกเครดิตให้เฟืองท้ายแล้วก็เกียร์นะครับเกียร์อาจจะไม่มีผลมากเพราะว่ามันแค่เกียร์ธรรมดา5
โอ้ ครับ ครับ
speed แต่ว่าเฟืองท้ายกับ limited เนี่ยช่วยเยอะเลยนะช่วยเยอะมาก
เฟืองท้าย โอเคเป็นเฟืองท้ายของอะไรครับ
ฮะ เฟืองท้ายของ ตัว AE86 นะครับ
อ๋อ
คือแพหลังกับแพหน้าเนี่ยเป็น AE86 แล้วนะครับเจ้าของเดิมเขาแปลงมาแล้วผมก็
ครับ
เปลี่ยนเป็นเฟืองท้ายจริงๆมันก็เฟืองท้ายมันเป็น 4.3 แล้วแต่บางทีมันหอนผมก็เลยเปลี่ยนเฟืองท้ายเป็น 4.3 เดิมแล้วก็ใส่ limited เข้าไปนะครับแล้วก็เกียร์นี่ไปได้อีกลูกหนึ่งเป็น5เกียร์ธรรมดา
อ๋อ ครับ
5เกียร์5 speed แล้วก็ใส่เข้าไปนะมันก็เลยค่อนข้างดีเลยนะครับ
อืมโอเคครับเดี๋ยวเราหลบแดดสักนิดนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่สภาพตัวถังนี่
ครับเราไปคือได้มาเนี่ยผมก็ส่วนหนึ่งไปทำสีก่อนเลยนะครับทำสีใหม่แล้วก็สีเนี่ยมันเป็นโทนของ
ดีมาก
AE86 นะครับ
ครับ
คือสีเนี่ยจริงๆมันไม่มีขายไม่มีสามารถที่ไปซื้อเบอร์อะไรนี้ได้เลยเขาต้องผสมใหม่
ครับ
ทางอู่สีเขาก็รู้เรื่องโตโยต้าดีเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมสั่งให้เลยผมจริงๆผมไม่ทราบหรอกว่าเป็นเบอร์ของ
อืม
E86 ทีนี้ผมก็บอกว่าเอ้ยผมไปเจอรถ E86 พ่นสีเนี้ย ผมก็เลยส่งให้เขาดูเขาบอกอ๋อมีเบอร์พี่มีเบอร์แต่ว่ามันเป็นเบอร์ของ E86 เขาก็สั่งผสมให้เลยนะสั่งผสมเสร็จก็พ่นใหม่ทั้งคันเลยทุกอย่างก็รื้อมาหมดเลยแล้วก็พ่นใหม่นะครับแล้วก็
ครับ
ทำสีพวกช่วงล่างเขาเป็นอู่รถที่ทำเรโทรแล้วเขาก็เลยจัดทรงให้ผมด้วยนะครับ
อ่า รถรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรถที่เสากลางมันเล็ก
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเจอรถทรงที่ว่าทรงไม่ดีเนี่ย
อืม
มันบิด
ครับใช่ใช่ใช่
มันบิดปุ๊บแล้วเดี๋ยวประตูลั่นมั่งเดี๋ยวอะไรนั่นนู่นนี่มันจัดทรงไม่ได้นะครับแต่คันนี้ถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์
ใช่ใช่มันจะไม่สมบูรณ์ครับ ครับ
สปอร์ตยุคนั้นนะพี่แอนนะเขาเรียกว่าอะไรต้องมีเสาหลอก
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่า
แล้วก็เครื่องยนต์กับเกียร์เฟืองท้ายก็เหมือนที่ผมแจ้งไปนะแต่ว่า ช่วงล่างเนี่ยผมก็ไปให้อู่ที่นาวินที่เขาทำเก่งทางด้านโช้คแรลลี่อยู่แถวเรวดีนะครับเขาสร้างขึ้นมาให้เลยนะ4ตัวสร้างให้ใหม่เลยทีแรกเขาผมเอาไปแล้วจะไปบิ้วไงทีแรกผมกะมีโช้คอยู่แล้วแล้วไปโช้คเก่าผมไปให้บิ้วเขาบอกว่ามันไม่ลงตัวแล้วก็เขาแล้วแต่สปริงมีแล้วแต่เขาบอกว่าผมขอสปริงเดิมแล้วก็เขาสร้างใหม่หมดเลยสร้างให้หมดแล้วก็เซ็ตให้เข้ากับรถเลยแล้วก็
ครับ อืม สร้างเลยเหรอครับ ไม่คุ้มอะนะ อืม
ขับลองวันนี้ดีมากเลยนะช่วงล่างนี่โอ้โหผมว่ามันอาจจะแข็งนิดนึงนะครับวิ่งตามถนนแต่ว่าโหเข้าโค้งเคิร์งนี่ผมมีหลายๆอาการที่แบบผมนึกว่าหลุดแน่นอนช่วงล่างมันก็ไปได้นะแล้วก็ไปได้แล้วก็อาศัยที่มี
ครับ โอเค
limited ด้วยก็เลยช่วยได้เยอะนะครับขับมันมากวันนี้ผมไม่เคยลงสนามเลยก็วันนี้ได้ขอบคุณกรุ๊ปเอที่จัดมาให้มาลองนะผมก็เลยได้ลองเต็มๆหลายเที่ยวเลยนะครับ
อืม แต่ผมชอบ ภายในพี่อะภายในเนี่ยปกติ
ครับ
จะ ไม่ค่อยเหลือสภาพนี้แล้วนะ
อันนี้ผมทำใหม่หมดเลยนะครับบูใหม่แล้วก็พวงมาลัยผมก็ไปหุ้ม
อ่า
Alcantara เป็น Nardi นะครับไปหุ้ม
ครับ
Alcantara แล้วก็ เบาะเนี่ยผมไปได้มาจากตราดเขาลงขายอยู่ในเว็บไซต์ผมก็รีบจองไว้แล้วเขาก็ส่งรถทัวร์มาให้ผมนะครับ
ครับ อืม
เบาะรุ่นนี้ทีแรกอะผมหา Recaro อยู่แล้วแหละแต่ว่า อยากจะได้รุ่นนี้แต่หาไม่ได้แล้วพอดีมีเพื่อนเนี่ยผมก็ขายเป็น
ครับ
Recaro หมอนตันสีดำ
ครับ
ผมก็เลยซื้อไว้ก่อน ปรากฏวันหนึ่งผมไปเจอตัวนี้ผมก็เลยเอาตัวนั้นขายไปแล้วเอามาซื้อตัวนี้ใหม่แล้วก็ลงนะครับแล้วก็ ทุกอย่างก็ไอ้พวก หัวเกียร์กับ ถุงเกียร์เนี่ยเป็นของ TRD เลยแท้เลยนะครับ
ครับ
ก็มีคนเขาเก่าเก็บแล้วเขาก็ขายต่อผมมานะครับ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมก็ไอ้ตัวพูดแผงพวกนี้ผมทำไปหมดเลยนะแล้วก็ให้มันใหม่ที่สุดนะครับถ้าอะไรถ้าที่ทำใหม่ได้ผมทำหมดเลยทั้งคันเลยนะ
แต่จริงๆผ้าเดิมผมจำได้ก็เป็นสีนี้ไอ้หนัง
ฮะสีนี้คือผมสั่งให้แบบเดิมเลยแต่ว่าทำใหม่ให้เป็นหนังใหม่แต่ว่าไอ้สีลายเลยทั้งหลายเนี่ยขอแบบเดิมนะผมก็เป็น
ครับ อ๋อ ครับ
two-tone อย่างเงี้ยแหละมันจะเป็น two-tone นะครับ ก็พยายามจะรักษาแบบเอกลักษณ์ของมันไว้นะครับก็อะไรที่ทำได้ใหม่ได้ผมก็ทำหมดนะครับ
แต่ไอ้รุ่นนี้มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือว่าประตูฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีมือเปิด2อัน
ฮะใช่ใช่ใช่ ฮะ
เห็นไหมครับ ข้างขวาจะมีอันเดียว อีกอันหนึ่งเอาไว้ทำอะไรครับพี่อันบนน่ะ
ไม่แน่ใจนะผมก็ทีแรกผมก็งงผมก็นึกว่า เจ้าของเก่าดัดแปลงมาเขาไปดัดแปลงเพราะว่ามี2อันผมก็เอ๊ะผมบางทีผมเปิดประตูออกไม่ได้ต้องไปบางคนเขานั่งเพื่อนนั่งไปด้วยเนี่ยผมก็เปิดต้องไปเปิดประตูด้านโน้นปรากฏมันเป็นล็อกต้องเปิดจากด้านในได้อะไรเงี้ยผมก็
อ๋อ
ไม่รู้เพิ่งรู้ตอนนี้เลยว่ามันมีที่เปิด2อันนะผมก็ไม่แน่ใจผมนึกว่าเขาดัดแปลงมานึกว่ามันนึกว่าไอ้กลไกมันเสียก็เลยทำอีกอันหนึ่งผมไม่ได้เพิ่งรู้เหมือนกันครับ
ครับ คือบางคนก็บอกว่าเป็นเหมือนแบบเป็น safety อะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบมีอะไรขึ้นมาปุ๊บคนข้างหลังแบบเกิดคนข้างหน้าเสียสติปิดประตูปุ๊บคนข้างหลังออกไม่ได้
safety ครับ ช่วยได้ อ๋อโอเค ฮะได้
ก็ยังสามารถเปิดออกได้อยู่อันนี้ตามความเข้าใจนะครับ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
แต่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์รถรุ่นนี้เลยนะครับมาถึงเครื่องครับพี่
ฮะครับ ฮะ
3S ตัวนี้ก็ ไม่ใช่ 3S ที่เราเคยเห็นทั่วไปนะครับพี่แอฟเปิดโชว์หน่อย
ฮะฮะ
คือ 3S เนี่ยมันมีหลายบล็อกนะครับ อันเนี้ย เปิดมาแล้วจะงงๆนิดนึง 3S ฝาแคบๆไม่ใช่ 3S บีมที่เราเคยเห็น
เป็น 3S ธรรมดาไม่ใช่สันมีไม่ใช่ใช่มันก็120กว่าม้านะก็โอเคแหละผมก็ว่ามันก็วิ่งวิ่งใช้ได้แล้ว
ครับ
วิ่งดีเลยแหละเพราะว่าเราได้เฟืองท้ายมาช่วย แล้วก็ มันใช้คือใช้งานเนี่ยอะไหล่เยอะเลยแล้วก็น้ำหนักมันเบานะครับ แล้วมันก็โอ้ยผมกล้าเลยทำเสร็จเนี่ยวิ่งเชียงใหม่ได้เลยไม่มีทางตายแน่นอนนะครับไม่มีทางเสียกลางทางแน่นะครับก็แล้วเครื่องมันค่อนข้างแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลยเครื่อง
อ๋อ
standard มันเครื่องมันยุคใหม่กว่าพวก 4AG ผมว่าอย่างน้อย 20 ปีนะมี 20 ปีแล้วก็มันเป็นโมเดลใหม่เป็นโมเดลใหม่แล้วก็โหช่วงหัวฉีดใหม่ขึ้นเยอะนะครับกลไกมันต่างๆมันก็ทำให้เราใช้งานได้สบายนะครับ
มันก็คือ 3S FE
ฮะใช่ใช่มันเป็นจริงๆ3ตัวเครื่องตัวนี้มันลงในรถตู้นะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้4
ครับ
speed เราก็ได้มาแล้วก็ลองใช้เกียร์ออโต้แต่เราไม่ถูกใจก็เลยเปลี่ยนเกียร์ธรรมดา5 speed ไปก็โอ้โหคนละเรื่องเลยกลายเป็นคนละคันเลยแล้วก็ลงตัวแล้วตอนนี้มันก็ลงตัวแล้วครับ
ครับ คือไอเครื่องตัวนี้จะมี 4S ด้วย 4S เนี่ยผมเคยใช้ในเซริก้าคันเก่า
ใช่ ครับ นะฮะ
แต่คันนั้นจะเป็นจานจ่ายอยู่ท้ายเครื่อง
ฮะ
ก็จะค่อนข้าง service ลำบากนิดหน่อย
ตัวนี้อะไหล่เยอะครับอะไหล่เยอะแล้วไม่แพงมีบางชิ้นเท่านั้นที่หายากนะแต่ว่ามันวิ่งสบาย
ครับผม แต่ก็นี่ 3SFE จะเป็นไอ้นี่ละจะเป็นคอยอย่างเงี้ยละ
ฮะตัวนี้จะหายากหน่อยนะครับต้องถ้าเจอก็ต้องซื้อเก็บ
ครับ
ตัวอื่นส่วนชิ้นส่วนอื่นก็ใช้กันได้ไม่แพงแล้วก็อย่างปั๊มน้ำเนี่ย800-900 บาทไม่แพงนะครับปั๊มใหม่ใหม่เลยเนี่ยทุกอย่างอะไหล่เนี่ยของโตโยต้าดีตรงนี้ที่ว่ามันหาได้ใหม่ของใหม่เบิกได้เลยนะแล้วก็มีบางชิ้นเท่านั้นเองที่นอกจากอะไหล่ตัวถังอะที่หายากแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยโอ้ยผมว่าหาได้เกือบทุกชิ้นนอกจากบางอย่างเช่นคอยเนี่ยต้องหายากแต่ว่าไอ้พวกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยหาได้แล้วไม่แพงไม่แพงนะครับ
ครับ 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 โอเคก็เรียกว่าเป็นแนวทางการแต่งรถอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นรถยุค
ครับ
เก่า
ฮะ
แต่ว่าผสมผสานเครื่องที่เป็นยุคใหม่ก็คือพูดง่ายคือ
ฮะ ใช้งานสบาย <chuckles>
อาจจะแบบเปิดมาเฮ้ยไม่ตรงรุ่นมันต้องแบบ 4AG ต้อง 2TG อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่รู้สึกไม่ค่อยเดิมแต่ว่า
ไม่เดิมอะไรอย่างเงี้ย ครับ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  การใช้งานเนี่ยสบาย
วางลงไป มันก็ใช้งานสบาย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่พี่แอร์พูดครับคือขี่ไปแล้วไม่ต้องไปนั่งกลัวกินข้าวลิงอ่ะ
ใช่โอ้ยแล้วมันไปไหนก็ได้ผมกล้าไปเนี่ยออกจากนี่ไปเชียงใหม่ได้เลยนะ
ครับ
คือกล้าไปเลยว่ามันเรามั่นใจว่าเอ้ยถ้าเราดูแลดีๆเนี่ยแล้วมันดูจนตอนที่ซื้อมาเนี่ยผมรื้อเครื่องเลยเนี่ยแล้วก็ดูทุกชิ้นเลยว่าเอ้ยอันไหนที่อะไรที่สึกหรอหรือวาล์วเวอร์ต่างๆเนี่ยอันไหนที่ไม่ดีเนี่ย
ครับ ทำเลย
เราเปลี่ยนทิ้งหมดเลยเรารื้อเครื่องเลยแล้วก็โอเคดูทุกชิ้นเลยว่าลูกสูบเป็นไงแหวนถ้าแหวนพอดีตัวนี้ลูกสูบกับแหวนเนี่ยยังดีอยู่นะครับผมก็เลยวาล์วนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็
ครับผม โอ้ย
ส่งลงกลึงหมดเลยนะครับทำใหม่หมดแล้วก็มันก็จะวิ่งดีขึ้นด้วยแล้วก็มัน
ครับครับ
อุปกรณ์หัวฉีดมันเปลี่ยนหมดเลย
ครับ
นะครับอะไรที่เปลี่ยนได้เราเปลี่ยนหมดเลยที่ไม่แน่ใจเราเปลี่ยนแล้วก็มันสามารถที่ใช้งานได้ยาวๆเลยไม่ค่อยต้องกลัวเลยนะครับ
กับขับใช้งานได้ขับสนุกด้วย
ไปได้นะวิ่ง
นะครับผมก็
track day ได้วิ่งไปกินกาแฟกับเพื่อนๆตอนเช้าได้อะไรนะมันได้ทุกมันก็เป็นรถที่
ครับผม ออเรา
สวยๆครับเป็นรถที่รถทรงมันยังผมว่าอีก20
ครับ
ปีก็ยังสวยนะครับมันเก็บดีๆเนี่ยนะ
ครับแล้วก็ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าพี่แอร์ต้องมีความคิดนี้แน่เลยว่ารถคันนี้ ขับไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ มันเราก็คือเราโตมากับยุคนั้นนะครับแล้วก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเราก็เห็นมาแล้วก็เอ้ย
<laughs> ครับ
เห็นมาตั้งแต่มันป้ายแดงเลยนะรุ่นนี้เราก็เห็นมาเฮ้ยเราก็สักวันมีโอกาสเราก็อยากครอบครองแล้วก็โอเคพอครอบครองได้เราก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดนะ
ครับ
คืออาจจะไม่เดิมนะแต่ว่าทำในสไตล์เรานะครับเราก็เชื่อว่าเฮ้ยเราชอบแบบไหนไม่ต้องไปตามคนอื่นหรอกนะมันมาประยุกต์แล้วก็อะไรที่มันบางอย่างมันเดิมแต่ว่าเดิมแล้วมันไม่โอเคผมก็ไม่
ครับ สไตล์ประยุกต์ ก็เปลี่ยนซะครับไม่ได้รถแคตตาล็อก
ต้องทำตามใช่มันก็เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคที่มันก็เป็นแบบ ไฟบังคับอ่ะซึ่งทุกคนต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันก็ผมว่ามันก็อาจจะดีนะคือคนที่อนุรักษ์ดีนะครับแต่ว่าผมการใช้งานต่างๆเนี่ยผมว่าเอ้ยมันก็ เราชอบแบบการใช้งานที่มันใช้ได้จริงแล้วก็ไปไหนก็ได้นะครับแล้วก็ใช้แล้วก็แต่รูปทรงภายนอกเนี่ยเราเก็บของเดิมหมดอะไรเบาะต่างๆพวงมาลัยเนี่ยให้ตรงปีนะครับมันทุกอย่างแต่ว่าเครื่องเนี่ยมันจะสามารถพาเราไปทุกแห่งได้ขอเครื่องใหม่หน่อยนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม ก็จะพี่แอ๊ดกับผมจะสไตล์เดียวกัน
ครับ
ประมาณ restomod อะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณมากนะครับพี่แอ๊ดที่เรียกว่าเอา
ครับครับได้ ได้
ยานคันใหม่
อา
นะครับก็เป็นเหมือนเป็นความฝันที่สมัยเด็กๆนะสมัยวัยรุ่นนะครับ
ครับครับ ครับ <chuckles> มาเติมเต็มความฝันครับ
เติมเต็มความฝันครับขอบคุณครับพี่แอ๊ด
ครับ ครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ครับผมสวัสดีครับฝากติดตาม XO Autosport ด้วยนะครับ
ครับ